สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มีเมาส์จากอ่า Ozone นะครับผมเป็น Ozone Gaming นะครับ ก็ในเมาส์อ่าเมาส์รุ่นนี้เนี่ยชื่อว่าอ่า Radon ห้า เค หรือว่า Radon ไฟว์ เค นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัว คือคือซีรีส์นี้จะมีทั้ง สาม เค แล้วก็ ห้า เค นะครับผมก็คือตัวนี้จะเป็น ห้า เค ต่างกันตรงที่อ่าใช้เป็นอ่าเซนเซอร์จะใช้เป็น Philips พี แอล เอ็น สองศูนย์สามสองนะครับก็คือสเปคด้านหลังเนี่ยอาจจะซูมยากนิดนึงก็คือซูมรวมๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ดูในกระทู้รีวิวอีกทีนึง ก็กล่องเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกใสๆนะครับผมให้โชว์ตัวเมาส์ให้เห็นกันเต็มๆโอเคกล่องก็หมดหน้าที่แค่นี้แล้ว ก็มาดูสิ่งที่มันอ่าสิ่งที่เขา bundle มาให้นะครับ ก็จะมีกระเป๋าเมาส์นะครับผม ก็รูปร่างพอดีกับตัวเมาส์นะครับ มี driver Quick Guide นะครับผมก็คือคู่มือ คู่มือง่ายๆ สามหน้านะครับ แล้วก็ กระเป๋าเอาไว้ใส่อ่าตัวตัวตุ้ม ตุ้มน้ำหนักนะครับผม คือจะมีให้อยู่ที่ตัวเมาส์อยู่แล้ว แต่ว่าพอเราถอดออกมาก็เขาก็มีที่เก็บให้นะครับผม <coughs> โอเค ดูที่ตัวเมาส์กันนะครับผม อันนี้คือเสียบใช้งานอยู่เลยนะครับ นี่ ดูกันก็ ตัวเมาส์เนี่ยจะเป็นผิวแบบ rubberized นะครับผมก็คือเป็นแบบด้านๆหน่อย โดยรวม ก็จะเป็นทรงแบบล็อกนิ้วโป้งไว้นะครับ เวลาเราสวมมือเข้าไปนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ล็อกนิ้วโป้งไว้ แบบนี้คือใครชอบก็ชอบเลยนะครับผม แล้วก็มีปุ่มด้านข้างก็จะเป็น forward กับ back สามารถ assign ได้เป็นปุ่มอื่น แล้วก็ปุ่มเพิ่มลด ดี พี ไอ นะครับ ก็จะมีสถานะบอกทางด้านนี้ เพิ่มลด อันนี้ปุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์ กดก็จะเปลี่ยนไปตามสี มีประมาณสี่โปรไฟล์นะครับ scroll เมาส์ปกติเลย นะครับ แล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยจะมี โลโก้ Ozone นะครับ คลิปด้านข้างด้านนอกก็จะเป็นอ่ามีลักษณะเหมือนแบบรอยนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ มุมนี้ด้านหน้าน่าจะเห็น โอเคมาดูทางด้านล่างเนี่ย ด้านล่างนี่มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนแรกที่อยากให้ดูคือการล็อกสายเมาส์ให้ออกไปทาง ช่องต่างๆ นี่ครับ คือมีให้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่องทางเลยทีเดียว สมมติว่าใครที่ถนัดการให้ให้สายมันออกทางด้านไหนก็สามารถที่จะล็อกได้เลยนะครับผม อย่างเช่นให้ออกทางด้านเฉียงซ้ายบนหน่อย ก็กดลงไป นี่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ กดยากนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ สายมันค่อนข้างแข็งก็คือกดลงไปก็จะเลือกได้ว่าเราอยากให้มันออกไหนนะครับผม โอเค glide นี่มีทั้งหมดประมาณห้าจุดนะครับ คือซ้ายขวาบนแล้วก็ซ้ายขวากลางนะครับ แล้วก็ด้านล่างอันเดียว จะเป็น glide แบบแผ่นเล็กๆ เซนเซอร์ครับผมเขียนไว้ว่าอ่าเซนเซอร์ ห้าพันหกร้อย ดี พี ไอ นะครับผมเป็นเลเซอร์เซนเซอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตุ้มถ่วงน้ำหนักนะครับผมผมก็เอาออกไปแล้วสองอันเก็บไว้ในกระเป๋าเรียบร้อย ก็ถอดสายกันง่ายๆแบบนี้แหละครับผม โอเค ก็เดี๋ยว เรามาดูในส่วนของการ setup ตัวโปรแกรมของตัวเมาส์ตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับผม แต่บอกได้แค่ว่าเรียบง่าย ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาเจ้า driver ของ Ozone Radon นะครับผม ก็คือเป็น driver ที่แถมมากับตัวกล่องในตัวเมาส์นั่นเองนะครับ สามารถที่จะ Copy ลงมาได้เลย ซึ่งสิ่งที่น่าอัศจรรย์ของเจ้า driver ตัวนี้เนี่ย คือมันไม่ต้อง install นะครับ คือ Copy มาไว้ที่ desktop หรือที่ไหนก็ได้ แล้วก็กด double click ขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวกด double click ให้ดูอีกทีหนึ่งปั๊บ ก็จะ loading ตัว profile ขึ้นมา เรียกโปรไฟล์จากในตัวเมาส์ที่เราเคย setting ไว้แล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้ ในส่วนของอ่าคลิกหรือว่า button บนปุ่มเมาส์เนี่ย เราสามารถที่จะ assign เป็นปุ่มต่างๆได้ หรือว่าเลือกที่จะปิดไปเลยก็ได้นะครับผม ในส่วนของ config นี่ก็จะเป็นการปรับ ดี พี ไอ สิ่งที่แปลกก็คือเจ้า Ozone Radon เนี่ย คือ fix ดี พี ไอ เป็นตัวเลขไม่ได้นะครับผม ก็คือเขาจะมีแถบยาวๆมาให้ ให้เราสุ่มเอาเองว่าตรงนี้คือเท่าไหร่ เราก็ต้องกะเอาเองนะครับว่าประมาณไหน อย่างสมมุติว่าผมใช้ประมาณ สี่ร้อย เนี่ย ผมก็เลือกที่จะวางตัวนี้ไว้ที่ตรงกลางระหว่าง หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เอ่อไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่เล่นเกมเนี่ยก็ต้องการตัวเลขที่แน่นอนนะครับผม แต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็ลองลองดูจูนๆดูนะครับว่าตรงไหนคือจุดที่เราชอบที่สุดนะครับ สามารถที่จะเลือกได้ว่าเอาเอาแค่ stage เดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องมีการปรับเยอะๆนะครับ ก็เลือกแบบนี้ได้เลย rate นะครับผม rate ก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ ผมใช้ที่ ห้าร้อย นะครับผม ส่วน ดี พี ไอ ที่ผมปรับไว้นี่ก็น่าจะสัก สี่ร้อย แล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับ หน้าตาของ driver ก็ออกแบบมาได้เรียบง่าย ใช้งานได้ง่ายนะครับผม โอเค โปรไฟล์ สามารถตั้งได้ตามนี้นะครับ ยังไงไปดูในส่วนอื่นกันต่อเลยดีกว่า มาดูในส่วนของการใช้งานจริงกับ Ozone Radon ห้า เค ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะดีสักแค่ไหนนะครับผม แล้วก็ การ setting ของผมเนี่ย คือผมเลือกไว้ที่ประมาณ สี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับผม ก็ผมผมต้องพูดว่าประมาณ สี่ร้อย ดี พี ไอ เพราะว่าจากที่ได้เห็นในค่า setting นะครับ ว่ามันไม่ได้มีระบุเป็นตัวเลขครับ คือให้ลากแถบเอาเอง ผมก็เลือกไว้ตรงกลางระหว่าง หนึ่งร้อย กับ แปดร้อย น่าจะเป็น สี่ร้อย นะครับผม แล้วก็ เลือกที่ rate เป็น ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะครับผม เมาส์ในเกมก็ สองจุดห้า ตามปกติที่ผมเล่นนะครับ test กับเกม ซี เอส โก นะครับ ก็สัมผัสแรก ที่วางเมาส์ลงไปบน pad นี่ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ไม่แย่ ลากได้ตรง ไม่มีไม่มีคลื่นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ลากได้ตรงปกติ ตัวเมาส์นี่มีทรงค่อนข้างอ้วนนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้เมาส์ ตัวใหญ่ๆ ก็อาจจะต้องปรับตัวสักนิดนึง แต่ว่าจับแล้วกระชับมือดีครับ เนื่องจากว่าตัว grip ข้างๆนี่เป็นยางนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะยิงสเปรย์ใส่กำแพงนะครับผม ก็คือเราสามารถที่จะ คุมได้
พี่นัทยิงกันกำแพงทางขวาหน่อย
ให้ให้ เป้าเป็นกลุ่มๆนะครับผม
อืมมืด
นี่ครับ ก็เรียกว่า นิ่งใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับ Ozone Radon ห้า เค ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยิงให้ดูอีกสักตัวสองตัว อ่าหนึ่งหัวแล้ว โอเค อีกตัวนึงแล้วกัน โดนยิงหลังแบบนี้ไม่ค่อยยอมเท่าไหร่นะ อ่า โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นกันต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ จากที่ได้เห็นการใช้งานของเจ้า Ozone Radon ห้า เค ตัวนี้นะครับผม ถือว่าเป็นเมาส์ที่มีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ออปชันเนี่ยจัดจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เป็นเมาส์รุ่นท็อปของทาง Ozone Gaming นะครับ ออกแบบมาให้แบบจับเต็มมือนะครับผม เพราะว่ามีเมาส์ที่เออเป็นเออเป็นเมาส์ที่ขนาดใหญ่ แล้วก็ล็อกนิ้วโป้งแบบนี้นะครับผม ถือว่าเป็นเมาส์ที่มีคุณภาพสำหรับใครที่สนใจ ในแบรนด์ของ Ozone Gaming ตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ร้าน ที เค คอม อยู่ที่พันทิปประตูน้ำนะครับผมก็ไปหาซื้อกันแล้วไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับในวันนี้นะครับผม งั้นผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เพราะอะไรพบกับเธอแล้วมันช่างเร็วจนเกือบ ลืมหายใจ เวลามันดูช่างน้อยเกินไปแล้วเพราะอะไรแค่ได้มองหน้าเพียงสบตาพาให้ฉันนั้นลอย จะใช้เวลาที่น้อยให้ไปกับเธอ เพราะอะไรพบกับเธอแล้วมันช่างเร็วจนเกือบลืมหายใจ